วันนี้วันที่ 11 สิงหาคม พศ 2558 นะครับนายวันชัยเกิดมีโพธรองผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1ได้เดินทางไปที่โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรโดยมีนายเกชาเดชาผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรนายอนุพงษ์เรืองชัยศรีวเวชนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรนายสดุดีพุทธังประธานเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรและคณะครูโรงเรียนให้การต้อนรับทั้งนี้โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรได้เชิญแขกผู้มีเกียรติและผู้ปกครองได้ร่วมพิธีวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพิธีเปิดป้ายห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติและชมกิจกรรมวิถีไทยวิถีธรรมเป็นโครงการอนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยเป็นวิถีการดำเนินชีวิตและการละเล่นของชนบทพื้นบ้านไทยครับด้วยวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งทางราชการจัดให้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาและวันแม่แห่งชาติดังนั้นโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรจึงจัดกิจกรรมสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถผู้เป็นแม่แห่งชาติและแม่แห่งแผ่นดินผู้ทรงคุณอันประเสริฐและให้เห็นความสำคัญของแม่ระลึกถึงพระคุณแม่รวมทั้งได้มีโอกาสร่วมแสดงความกตัญญูกตเวทีด้วยการเทิดพระคุณแม่เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยมีกิจกรรมดังนี้ครับโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรนะครับได้รับคัดเลือกให้เป็นห้องสมุดในโครงการห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการนี้โรงเรียนนะครับได้จัดระบบและพัฒนาห้องสมุดให้เป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาโรงเรียนได้จัดทำพิธีเปิดป้ายห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติครับในพิธีเปิดป้ายห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีภายในอาคารสัตบุตรโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรนายวันชัยเกิดมีโพธรองผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1พร้อมด้วยประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานประธานเครือข่ายผู้ปกครองคณะกรรมการคณะครูและผู้มีเกียรติได้พร้อมกันที่หน้าห้องสมุดอาคารสัตบุตรร่วมพิธีตัดริบบิ้นเปิดห้องสมุดในโครงการห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาโดยมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายวิชาการกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์และพิธีเปิดป้าย จากนั้นทั้งหมดนะครับได้เข้าเยี่ยมชมห้องสมุดซึ่งภายในกว้างขวางมีแอร์เย็นแล้วก็มีมุมหนังสือแล้วก็มีหนังสือหลากหลายทางด้านความรู้วิชาการแบบเรียนของนักศึกษา ตลอดจนเป็นหนังสืออ่านเล่นอันหลากหลายความรู้ครับ จากนั้นนะครับทั้งหมดก็ได้เดินทางไปที่ห้องประชุมพิสุทธิ์จงกลนีภายในโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรนะครับในช่วงบ่ายรองผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1รวมทั้งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประธานเครือข่ายผู้ปกครอง และคณะกรรมการคณะครูและก็นักเรียน พร้อมด้วยผู้ปกครองนะครับและก็แขกผู้มีเกียรติได้พร้อมกันที่หอประชุมพิสุทธิ์จงกลนีร่วมกันประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถประธานในพิธีนะครับได้วางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะเปิดกรวยดอกไม้ประธานนะครับได้อ่านคำถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจากนั้นบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีและสดุดีมหาราชาต่อด้วยการแสดงของเด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรได้แสดงการลำถวายพระพรและประธานนะครับก็ได้มอบรางวัลแม่ดีเด่นและคณะกรรมการได้มอบทุนการศึกษาวันแม่ให้กับเด็กนักเรียนภายในโรงเรียนนะครับประกอบไปด้วยแม่ดีเด่นชั้นประถมศึกษาปีที่1นางสาวปราณีคำมรแม่ดีเด่นชั้นประถมศึกษาปีที่2นางพรพัฒน์จิตตุรงค์อาภรณ์แม่ดีเด่นชั้นประถมศึกษาปีที่3นางสาวปกชกรวินิตแม่ดีเด่นชั้นประถมปีที่4นางสกาวปรางพุทธังแม่ดีเด่นชั้นประถมศึกษาปีที่5นางสุธิดาจงมีความสุขแม่ดีเด่นชั้นประถมศึกษาปีที่6นางสุจิราเหมะสุธินันท์เสร็จแล้วนะครับก็ได้ต่อด้วยกิจกรรมเทิดพระคุณแม่ที่ลูกได้กราบเท้าแม่และสวมกอดกันอย่างสนิทใจเรียกน้ำตาของแม่และลูกที่ต่างปลื้มปริติที่มีวาสนาร่วมกันเกิดมาเป็นแม่ลูกและด้วยความรักของผู้เป็นแม่นั้นเปรียบเสมือนดังเช่นแก้วตาและดวงใจของแม่ลูกทำผิดแม่ให้อภัยเสมอส่วนลูกนั้นให้หมั่นทำความดีความกตัญญูเป็นคนดีของแม่บรรยากาศสุดซาบซึ้งจนอดกลั้นน้ำตาไหลกันทั้งงานเลยทีเดียวครับและต่อมานะครับคณะทั้งหมดได้ร่วมกันเปิดกิจกรรมวิถีไทยวิถีธรรมเป็นกิจกรรมของการเรียนรู้บูรณาการโครงการวันแม่แห่งชาติโครงการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอนุรักษ์สืบสานประเพณีและสุนทรีทางดนตรีโดยการส่งเสริมคุณธรรมและโครงการส่งเสริมสุขภาพเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนนั้นมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และได้เรียนรู้ถึงวิถีของชาวบ้านตั้งแต่ครั้งสมัยโบราณที่มีความรักใคร่กลมเกลียวมีความเอื้ออาทรอยู่กันแบบพอเพียงกิจกรรมวิถีธรรมการทำบุญไหว้พระตามประเพณีโบราณกิจกรรมวิถีแห่งความเป็นไทยและการแสดงเพลงพื้นบ้านการละเล่นสมัยโบราณการนวดแผนไทยการนวดฝ่าเท้าตลอดจนการจัดตลาดนัดย้อนยุคขึ้นภายในโรงเรียนครับ อ๋อนะกูแล้วดอกเท่าไหร่ลูก
ดอกละ 7 บาท
ดอกละ 7 บาท
7
ค่ะ
3 ดอก 20ค่ะ
บาท 7 ดอกแล้วขายแล้วตังค์ไปไหน
เอาไปเข้าสายชั้นเพื่อทำงานปัจฉิมนิเทศค่ะ
ทำไมนะ
เอาไว้ใช้ตอนทำงานปัจฉิมนิเทศค่ะ
ปัจฉิมนิเทศใช่ไหมโอ้
ปัจฉิมนิเทศป.6
แล้วนี่ขายได้เยอะยัง
ขายได้สัก500
ขายได้เยอะ
กว่าบาท 600 700 กว่าบาท
เก่งมากโห ตังหายากไหมลูกดูแล้วนะค่อยๆใช้นะใช้กันอย่างประหยัดประหยัดนี่ใครเนี่ยสวยๆนี่ใคร
อ๋อผู้หญิงคนนั้นอ๋อเป็นแม่
คุณครูเปล่า
เป็นคุณแม่ของเพื่อน
อ๋อเป็น
อ๋อเนี่ยนะอ๋อ <laughs> วันนี้สนุกไหมวันวิถีไทย
สนุกค่ะ
วิถีไทยคืออะไรใครตอบได้บ้าง
วิถีไทย
อะไรนะ
วิธีการดำเนินชีวิตแบบไทย
โอเค อ้าววิถีไทยคืออะไรอีก
วิถีไทยคือวันนี้เราจะได้รู้เรื่องการดำเนินชีวิตของคนไทยและเราได้รู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทยในอดีตครับ
เก่งมากวิถีไทยลูก
ก็เป็นเกี่ยวกับการละเล่นไทย การใส่ชุดไทย อาหารของไทย แล้วว่าความเป็นมาของไทยประมาณนี้
ไอ้นักนี้นั่นอะไร ขายอะไรเฟรม
ไม่เยอะชั้นเลยนะ
แม่ค้าหน้าหวาน
เอาก็เอาน้ำ ตะโก้ค่ะ ตะโก้อยู่นี่ ตะโก้ตะโก้ไปเลยเนี่ย
เฮ้ย
ได้
อย่างเดียวเหรอคะ
ตักกล้วย
มาทำอะไรเนี่ย
เขาขึ้นหอประชุมกันไปแล้ว